สวัสดีครับ จากคลิปใน EP 14 นั้นนะครับ เราได้นะครับเข้าใจในเรื่องของการดึงค่าจาก Google Form ออกมาใช้งานไปแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาต่อยอดนะครับ เป็น EP 15 ก็คือการดึงค่าจาก Google Sheet ออกมาใช้งานบ้างนะครับ ถ้าเราจะดึงค่าจาก Google Sheet มาใช้งานนะครับ เราจะทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ เราก็จะมาต่อยอดจากโปรเจกต์เดิมนะครับ ก็คือนะครับคราวที่แล้วได้ทำฟอร์มนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลนะฮะ เสร็จแล้วก็เขียนสคริปต์นะครับ ไปดึงข้อมูลออกมาได้แล้วนะฮะ ทีนี้นะครับให้นะครับทำการคลิกมาที่เมนูตอบกลับนะครับของฟอร์มนะครับ แล้วก็มาสร้าง spreadsheet ขึ้นมานะครับ คลิกสร้าง spreadsheet นะครับใหม่นะครับ กดปุ่มสร้างครับ โอเคนะครับ เมื่อสร้าง spreadsheet ใหม่แล้วเราจะเห็นว่านะครับข้อมูลจากฟอร์มนะฮะที่นะครับมีการกรอกข้อมูลมันก็จะมาบันทึกไว้ที่ Google Sheet นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราจะเอาข้อมูลใน Google Sheet นี้นะครับไปใช้งานนะครับ โดยไม่เอาจากฟอร์มนะครับ เราจะเขียนคำสั่งยังไงนะครับ เราถึงจะได้สมชายได้ชายได้วันเกิดนะไปใช้งานนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ก็เปิดสคริปต์อันเดิมนี่แหละนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับผมจะคอมเมนต์ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ logger นะฮะการเข้าถึง Google Sheet นะครับ เราก็จะเริ่มจากการสร้างตัวแปรเหมือนกันนะครับ พิมพ์คำว่า var ขึ้นมาก่อนนะฮะ var นะฮะ แล้วก็นะครับ ss นะครับ spreadsheet นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชอบใช้คำสั้นๆนะครับ ก็คือ ss นะฮะย่อมาจาก spreadsheet นะครับ มีค่าเท่ากับนะฮะ form อ้างถึง form app นะฮะ sheet ก็เหมือนกัน ก็จะอ้างถึง spreadsheet app นะครับ ก็พิมพ์ตัว s ตัวเดียวขึ้นมา Ctrl แช่ไว้เคาะ space bar ครับ และก็มาเลือกเอาคำสั่งนี้เลย spreadsheet app นะครับ อ้างถึง class spreadsheet app ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นลำดับแรกหรือลำดับสูงสุดเลยนะครับของชีตนะฮะ จากนั้นนะครับค่อยเข้าไปสู่ลำดับถัดไปก็คือ .open by id เหมือนกันนะครับ พิมพ์ตัว o ขึ้นมานะครับ control space bar นะครับ แล้วก็เลือก open by id นะครับ id ของชีตเอามาจากไหนนะครับ เราก็เปิดมาที่ชีตนะครับ แล้วก็มาเอาตรงนี้ด้านบนนะครับ หลังนะครับ เครื่องหมาย d slash นะครับ ก่อน slash edit นะครับ id มีแค่นี้สั้นๆนะครับ แล้วก็คลิกขวาคัดลอกเลยครับพอคัดลอกเสร็จกลับมาตรงนี้นะครับ ลบคำว่า id ออก พิมพ์เครื่องหมาย single quote เข้าไปนะครับ Ctrl V นะครับ แล้วก็พิมพ์ single quote นะครับ ครอบไว้แบบนี้นะฮะ สเต็ปแรกนะครับ ให้เข้าถึงตัวไฟล์ของชีตด้วยการเข้าถึงแบบ Open by ID ก่อนนะฮะ พอเข้าถึงด้วย ID เสร็จนะครับ step ต่อไปนะครับว่านะครับสร้างตัวแปรขึ้นมานะครับ sheet นะครับจะเข้าถึงแผ่นงานละนะครับ step ที่ 2 เราจะเข้าถึงแผ่นงานก็ sheet นะครับ มีค่าเท่ากับ ss นะครับ dot get นะครับเราจะไป ดึงแผ่นงานนะครับ ที่เราต้องการออกมาใช้นะครับ get sheet by name นะครับก็ get s control นะครับ space bar นะครับ แล้วก็เลือก get sheet by name นะครับการเข้าถึงชีตเนี่ยเข้าได้หลายรูปแบบนะครับ อันนี้เอาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือเลือกเป็น get sheet by name นะครับ เสร็จแล้วก็เอาชื่อนะครับตรงนี้ชื่อของชีตอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยคลิกขวา copy นะครับ ดับเบิลคลิกก่อนคลิกขวา copy นะครับเอาชื่อชีตนี้มานะครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงคำว่า name นะครับโดยพิมพ์เครื่องหมาย single quote นะครับ control V นะครับแล้วก็ single quote ครอบไว้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น step ที่2นะครับ ก็คือเข้าถึงชีตนะครับ step ที่ 3 ของชีตก็คือเข้าถึง range นะครับ ว่า range นะฮะ อันนี้คือชื่อตัวแปรนะครับ จะกำหนดอะไรก็ได้นะครับนะสีน้ำเงินเนี่ยนะครับที่อธิบายมาเนี่ย คือตัวแปรที่เราเป็นคนกำหนดเองนะครับ ตัวที่ 3 เราจะอ้างถึง range นะครับก็คือนะฮะ range ก็คือช่วงของข้อมูลนะครับ เราจะเลือกทั้งแถวแบบนี้ก็ได้นะฮะเราจะเลือกเฉพาะข้อมูลแถวเดียวก็ได้ หรือข้อมูลช่องเดียวก็ได้ อันนี้อยู่ที่เรานะครับ ในที่นี้นะครับ ผมจะอธิบายนะครับการ เอาข้อมูลทั้งแถวนะครับมานะครับ ก็คือกำหนดช่วงทั้งแถวก่อนนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่ากำหนดทั้งแถวนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราดูลักษณะนะครับ ข้อมูลมันจะเป็น array นะครับ ก็คือนะครับอยู่ที่คอลัมน์ที่2นะครับแถวที่ 2 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ ข้อมูลมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เวลามีการเพิ่มฟอร์มนะครับ ข้อมูลตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นแถวที่ 2 แถวที่ 3 4 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเขียนคำสั่งยังไงให้มันไปจับนะครับแถวล่าสุดเสมอนะฮะวิธีการนะครับก็คือนะฮะ เราก็อ้างถึงชีตก่อนนะครับ ตรงนี้ ว่า range เนี่ยให้อ้างถึงชีตนะครับ เพราะว่าเราไปเลือกชีตนี้มาแล้วนะครับ dot get range นะครับ ก็คือ get r นะครับ get r get range นะฮะ control space bar ครับ แล้วก็นะครับไปเลือก ว่าเราจะเอามาเท่าไหร่นะครับสมมติว่าผมจะเอามาทั้งชุดข้อมูลนะครับ ก็ผมจะเลือกตัวที่3นะครับ ก็คือ ไประบุว่าแถวที่เท่าไหร่ คอลัมน์ที่เท่าไหร่ เอามากี่แถว เอามากี่คอลัมน์ ก็คือเลือกตัวนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาระบุว่าแถวเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราระบุนะครับชีตขึ้นมาก่อนนะครับว่าในชีตนี้นะครับชีต dot get นะครับดึง last row ก็คือ L นะครับ control space bar ครับ Get L นะครับ แล้วก็เป็น last row นะครับให้ไปจับที่แถวล่าสุดเสมอนะครับเมื่อมีการเพิ่มข้อมูลให้ไปจับแถวล่าสุดเสมอนะฮะ และคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับที่จะไปเริ่มจับคอลัมน์นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการแค่นะครับชื่อสกุลนะครับซึ่งว่าเราไม่สนใจบรรทัดเวลานะครับเพราะฉะนั้น A นี่คือคอลัมน์ที่ 1 B คือคอลัมน์ที่2นะเราก็ระบุไปเลยว่าคอลัมน์เนี่ยคือคอลัมน์ที่ 2 ระบุเลข 2 ลงไปนะครับ num row ก็คือจำนวนกี่แถว ที่เราจะกำหนดช่วงที่จะไปเอาข้อมูลเนี่ยนะครับ ถ้าเราต้องการนะครับแต่ละครั้งเราต้องการข้อมูลแต่ละ ทีละแถวนะครับ เก็บไปทีละแถว ถ้ามีข้อมูลออกไปอีกมาเพิ่มอีกแล้วก็แถวต่อไปแถวต่อไปเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าแถวเดียวนะครับเราเก็บข้อมูลทีละแถวเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ num row แล้วก็ใส่ไปเลข1นะฉันต้องการทีละ1แถวแค่นี้อย่างเงี้ยนะครับ จากนั้น num of column นะครับ ถ้าเรานะครับมีข้อมูลนะครับหลายๆคอลัมน์นะครับหลายๆคอลัมน์นะฮะเราขี้เกียจนับว่าอันนี้ 1 2 3 4นะครับเราต้องการเอามาหมดนะครับโดยเริ่มจากคอลัมน์ B เป็นต้นไปเนี่ยเอามาหมดเลยนะครับทุกคอลัมน์เลยอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็อ้างถึงชีตเหมือนเดิมนะครับอ้างถึงชีตก่อน dot get l นะครับแต่เลือกเป็น last column นะครับ control space bar แล้วก็เลือก last column นะครับก็ไล่ตั้งแต่คอลัมน์ที่ 2 3 4 5 ไปจนถึงคอลัมน์สุดท้ายนะครับมันจะ get ของมันมาเองนะครับ เมื่อมันได้ข้อมูลมาเป็นช่วงแล้วนะคำสั่งที่ 3 นี้คือได้ข้อมูลมาทั้งช่วงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเอาข้อมูลแต่ละ เขาเรียกอะไรแต่ละ element ใน array ออกมาใช้ยังไง สมมติว่าเราต้องการ ชื่อเอาไปใช้ที่หนึ่งชื่อเล่นเอาไปใช้อีกที่หนึ่งนะครับวันเกิดเอาไปใช้ที่หนึ่งเนี่ยเราจะดึงข้อมูลออกจาก array ไปใช้ยังไงนะครับซึ่งมันก็มีคำสั่งที่เอาไปใช้ได้หลายแบบเช่นใช้ loop for นะครับใช้ for each ใช้ map ใช้อะไรพวกนี้นะฮะ ผมจะมาแนะนำคำสั่งสั้นๆเลยนะครับก็คือคำสั่ง for each นะครับ for each วิธีการนะครับวิธีการ จะกำหนดตัวแปรขึ้นมาก่อนนะครับตัวแปรที่จะดึงข้อมูลนี้ไปใช้ต่อนะครับผมจะตั้งชื่อว่า อันนี้เราตั้งชื่อว่า data 012 มาแล้วเนาะ ผมจะสร้างตัวแปรต่อเป็น data 3 ก็แล้วกันนะครับ สมมติว่าเป็น data 3 นะครับ data 4 นะครับคอมมานะฮะ data 5 โอเคนะครับ3เนี่ยผมจะเอาไว้เก็บชื่อนะครับชื่อสกุลนะครับ 4เนี่ยผมจะใช้เก็บ ชื่อเล่นนะครับ 5 ผมจะใช้เก็บวันที่นะครับตามนี้เลยนะครับชื่อสกุลชื่อเล่นวันที่วันเกิดไม่ใช่วันที่โทษทีนะฮะ ทีนี้เราก็สร้างตัวแปรขึ้นมานะครับพอสร้างตัวแปรเสร็จนะครับ เราจับ range มาแล้วเนี่ยนะครับเราจัด range มาแล้วนะครับว่า ข้อมูลตั้งแต่หนึ่งแถวตั้งแต่คอลัมน์ที่2ถึงสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับ เราก็บอกว่า range นะครับ range นะครับอ้างถึงตัวแปรตัวนี้นะฮะ range นะฮะ dot for each dot for each นะฮะ for e ใหญ่นะครับ each แบบนี้นะ for each นะฮะ เสร็จแล้วนะครับรูปแบบของคำสั่ง for each ก็คือให้วงเล็บเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ for each นะฮะ ทีนี้นะครับใน for each เนี่ยนะครับเราจะนะครับเขียนฟังก์ชันเพื่อไปเข้าถึงสมาชิกแต่ละตัวใน array นะครับใน range นี้นะครับ วิธีการเขียนแบบง่ายๆ สั้นๆเลยนะครับก็คือนะครับกำหนดชื่อฟังก์ชันขึ้นมาก็คือนะครับผมจะตั้งว่า ตั้งชื่อว่า A ว่า B ได้หมดเลยครับนะหรือ R ก็ได้หรือ row ก็ได้ แต่ผมจะใช้คำว่า item ดีกว่านะครับ เพื่อให้มันเข้าใจง่ายว่าแต่ละตัวสมาชิกแต่ละตัวใน array เรียกว่า item ผมก็พิมพ์ว่า item อย่างเงี้ยนะฮะ item นะครับเสร็จแล้วนะครับสัญลักษณ์ฟังก์ชันนะครับที่เข้าถึง array ให้พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับขึ้นมาก่อนนะครับ ตามด้วยนะครับเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้นะครับเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับเครื่องหมายมากกว่า อันนี้เป็นการเขียนฟังก์ชันนะครับ เพื่อไปดึงค่าแต่ละตัวใน array ออกมานั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับวงเล็บเปิดนะครับการเขียนฟังก์ชันมันก็ต้องมีปีกกาเปิดนะครับ แล้วก็ ปีกกาปิดอย่างเงี้ยนะครับปีกกาเปิดปีกกาปิดนะฮะ เสร็จแล้วในปีกกาเปิดปีกกาปิดนี้ก็คือเราจะให้นะครับดึงอะไรออกมาบ้างนะครับ เราก็นะครับมาระบุนะครับว่าให้ Data 3โอเคนะครับผมก็จะบอกว่าให้ Data 3เนี่ยที่เราสร้างตัวแปรรอไว้แล้วเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ item เพราะว่ามันจะดึงออกมา มันจะดึงมา เอา item เนี่ยไปจับ array แต่ละตัวออกมานะครับ item แรก index แรกก็คือ0อย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก๊อปมาเลยนะครับ มีกี่ คอลัมน์นะครับ มีสมาชิกกี่ตัวใน array นะครับ เราใช้วิธีนี้เลยนะครับก๊อปออกมาเลยนะครับมาเรียงสวยๆนิดนึงนะ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ Ctrl V โอเคนะครับ แล้วก็นะครับต่อไปคือ Data 4 ใช่ไหมบอก Data 4 นะครับ ก็ให้ไปเก็บนะครับ index ที่ 1 มานะฮะ Data 5 นะฮะให้ไปเก็บนะฮะ array ช่องที่ 3 มานะครับ เวลาที่นะครับเรากำหนดช่วงเสร็จนะฮะเวลาที่เรากำหนดช่วงก็คือกำหนดช่วงนี้นะฮะ และเราบอกว่านะครับให้ for each นะครับ โดยนะครับดึงมันเป็นแบบ array นะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับ เป็นการไปดึงข้อมูลมาออกมาเป็นแบบ array นะครับ ผ่านตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า item นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะตัวนี้ก็จะคือ item 0นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกใน index เนาะเขาเรียกว่าใน array โทษที ใน array ตัวนี้ก็คือ item 0นะครับ item 1 item 2นะเอา item 1ตัวนี้นะครับไปเก็บไว้ในอะไรครับใน data 3นะครับตัวนี้ก็ไปเก็บไว้ใน data 4 ตัวนี้ก็ไปเก็บไว้ใน data 5แค่นี้เองนะครับวิธีการดึงข้อมูลออกมาใช้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะทดสอบนะว่า log ค่าออกมาดูนะครับ logger นะฮะ logger log นะฮะ log นะครับได้เปิดปิดนะฮะอ่ะเอา data 3 มาดูซินะครับ Ctrl C นะ Ctrl V อ่ะถ้านะครับถูกต้องนะครับ ถ้าคำสั่งดึงข้อมูลจาก Google Sheet ของเราถูกต้องเนี่ย Data 3 มันต้องได้ชื่อสมชายเรียนดีออกมานะฮะจริงไหมอ่ะเราลองเซฟดูครับ run ฟังก์ชันเราครับ run ฟังก์ชันของเราตรวจสอบสิทธิ์ครับตามปกติเลยนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เลือกอีเมลนะครับ ขั้นสูงนะครับ ไปที่ทดสอบไม่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็อนุญาตนะครับเรียบร้อยนะครับ run ฟังก์ชันนะครับ จากนั้นนะครับบรรทัดที่ 16 range dot for each อ๋อโอเคครับ ขอโทษ ขอโทษ เรายังไม่ดึงค่าออกมาเลยนะครับ เราก็ไปเอา array เราใจร้อน <laughs> ใจร้อนเกินไปโทษทีนะครับ ขอโทษ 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 อธิบายยังไม่ครอบคลุมหมดเลยนะฮะ เมื่อเรากำหนดช่วงนะข้อมูลมาไว้ที่ range นะครับ เรากำหนดช่วงเฉยๆนะฮะ แต่เราไม่มีคำสั่ง get value ออกมาผมขาดไปหนึ่งคำสั่งนะโอเคนะครับ เนี่ยมันต้องมี error แล้วมันจะได้คิดออกนะ <laughs> โอเคให้เพิ่มคำสั่งตัวนี้เข้าไปนะครับ เป็น dot นะครับ get value get v ก็ได้นะครับ get v control space bar get value ตัวนี้นะครับที่มี s นะครับ เพราะว่านะครับมันไม่ได้ข้อมูลมาข้อมูลเดียวนะครับ มันมาทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งชุด array เลยนะครับ เป็น array 2 มิตินะครับ แล้วก็เลือกแบบนี้เลยนะครับ get value โอเคนะครับ save ใหม่ run ใหม่ครับ โอเคนะครับลืมดึงค่าออกมานะครับ มันก็เลยไม่รู้ว่าจะไปเอาข้อมูลจากไหนมาแสดงนะครับlog ดูครับ สมชายออกไหม Data 3 นะฮะ โอเคนะครับ ถูกต้องครับ สมชายเรียนดีนะครับ ก็จะถูกดึงข้อมูลออกมาใช้นะครับ เราก็เอาตัวแปร Data 3 ไปใช้ประโยชน์ต่อนะครับ ถ้านะฮะอ่ะลองดูซินะครับ ดึง Data 4 ออกมาด้วยนะครับ Data 4 จะเป็นชื่อชายด้วยไหมอ่ะลองดูนะฮะ รันนะฮะ บันทึกนะครับ มันก็จะต้องเป็นสมชายแล้วก็ชายด้วยนะ ถูกต้องเห็นไหมครับ สมชายชายนะครับ แล้วก็นะครับ ดึงนะครับ วันเกิดออกมาดูซิ data 5 นะฮะ นะ data 5 นะฮะ run นะครับ ดูนะฮะ อ้าวแสดงว่านะครับ อาจจะเน็ตช้านะครับ ดูใหม่นะฮะ ดูใหม่ดูใหม่ อ๋อ013มันไม่มี3เนี่ย โอ้ คนสอนก็ไม่ดูเลยนะ รันใหม่ มิน่านะครับ รันยังไงก็ไม่ออกนะครับ ถ้าซูมอยู่จะมีคนทักเลยนะครับเนี่ย อาจารย์ไปพิมพ์เลข3อาจารย์ไม่พิมพ์เลข2นะครับ มันไม่มีข้อมูล Data 3 มันมีแค่ 012 นะครับออกมาแล้ว ทีนี้นะครับ เมื่อข้อมูลออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ สังเกตว่านะครับ วันที่มันออกมานะฮะ มันได้มาแบบยาวเลยนะครับ เราอยากได้ข้อมูลเฉพาะแบบนี้ทำยังไงนะครับทำยังไง ให้เปลี่ยนจาก get value ตรงนี้นะครับ เป็น get display value นะครับ ให้พิมพ์คำว่า display ลงไปนะฮะ play นะครับ display value เนี่ย มันจะต่างจากตัว get value ยังไง ก็คือ display เนี่ย มันเห็นข้อมูลนะฮะ อยู่ในช่องนี้ยังไง มันก็เอาข้อมูลแบบนั้นออกมาแสดงเลยนะครับ มันไม่ผ่านการแปลงอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เลือกเป็น display นะครับเซฟใหม่ครับ เซฟแล้วทีนี้ข้อมูลจะต้องออกมาตรงเป๊ะเลยนะครับทีนี้ มาแล้วนะครับ สมชายเรียนดีชัย 15/11/2020 โอเค ถูกต้องทุกประการนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบการเขียนคำสั่งนะครับ Apps Script นะครับเพื่อจะดึงข้อมูลจาก Google Sheet นะฮะ เพื่อเอาไปใช้งานต่อนะครับ อยู่ที่เราจะไปใช้อะไรนะครับ เพราะว่าเราเก็บมาได้เป็น Data ตามนี้แล้วนะฮะ เราก็ ไปทำงานต่อนะครับ จะเอาข้อมูลนี้ไปเขียนลงในสไลด์ในอะไรก็ว่าไปนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ เมื่อได้ Data ตัวแปรมาแล้วจะไปใช้อะไรต่อนะครับ ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเนาะ ทำฟอร์มเสร็จนะครับ ดึงมายังไงนะครับทำ Google Sheet เสร็จจะดึงมาใช้ยังไงนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ยังไงก็ไปลองนะครับ ไปลองทดสอบแล้วก็ไปลองฝึกใช้คำสั่งกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ